สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำดอกกุหลาบแก้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ประมาณนี้นะคะแต่กลีบเกสรตัวนี้ก็จะเป็น เกสรรูปมะพร้าวนะคะเดี๋ยว เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากนะคะ เราจะเริ่มทำตรงที่เป็นเกสรมะพร้าวก่อนซึ่ง ความยาวของเกสรมะพร้าวเราตัดริบบิ้นที่ความยาว50เซนติเมตรนะคะจำนวนทั้งสิ้น4เส้นค่ะเราจะมาเริ่มทำกันเลยโดยนะคะ พับริบบิ้น นะคะให้ส่วนปลาย เหลือประมาณนี้นะคะ ประมาณ 2-3 เซนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พับ กลับด้านที่ด้านยาวขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะทำการ สอด ริบบิ้นโดยใช้ริบบิ้นตัวที่2สอดเข้าไปตัวที่1ริบบิ้นตัวที่3นะคะสอดเข้าไปในตัวที่2เส้นสุดท้ายนะคะริบบิ้นเส้นที่4สอดเข้าไปตัวที่3หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นเส้นที่4สอดเข้าไปในตัวริบบิ้นตัวที่1แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยนะคะดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำ รูปมะพร้าวเลยนะคะโดยให้ใช้ริบบิ้นตัวล่างสุดนะคะพับขึ้นมาระหว่างกลางประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นใช้ริบบิ้นที่อยู่ขวามือพับขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วนะคะ แล้วพับริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงมานะคะ ลงมาประมาณนี้ เหลือเส้นสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไป ในช่องนี้นะคะเพื่อให้ปลายริบบิ้นออกมาโผล่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะ8เส้นนะคะ เราจะมาขึ้นรูป เหมือนกับ รูปผลส้มทั่วไปนะคะก็คือ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาเป็นเส้นที่1นะคะ วนมาทางขวามือนะคะนี้เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะหลังจากนั้นเมื่อข้างบนมี4เส้นแล้วนะคะเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ล่างสุดตรงนี้ดึงลงนะคะ เมื่อดึงลงแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นข้างล่างขึ้นมาทับ นะคะ เราก็จะทำลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆลองทำตามนะคะดึงลงแล้วก็จับริบบิ้นเส้นถัดไปขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ จับขึ้นมาทับ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะดึงลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะ จะเหลือริบบิ้นทั้งสิ้น3เส้นเราก็จะมาทำการสอดโดยใช้ริบบิ้นที่อยู่เส้นล่างสุด สอดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะให้ริบบิ้นออกมาโผล่ นะคะริบบิ้นมันก็จะเรียงกันนะคะเรียงกัน เส้นที่อยู่ล่างนะคะสอดผ่านช่องที่1มาทะลุช่องถัดมานะคะ สังเกตง่ายๆริบบิ้นเราก็จะเรียงกัน1 2 3ต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายก็จะสอดนะคะสอด ลักษณะนี้ นะคะ แล้วเราตะแคงแล้วค่อยๆดึงนะคะค่อยๆดึงเดี๋ยวริบบิ้นจะแตกถ้าริบบิ้นแตกแล้วมันจะไม่สวยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะดึงไปเรื่อยๆค่ะ นี้คือเราดึงแน่นแล้วนะคะเพื่อนแล้วเราก็กลับพลิกขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะพลิกขึ้นมาด้านบนนะคะ ต่อไปเราจะทำรูปมะพร้าวนะคะโดยให้จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วให้วนทางซ้าย นะคะ หยิบเส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะเส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3เส้นที่5ทับเส้นที่4นะคะหลังจากนั้นก็ดึงเส้นนี้ลงนะคะเส้นที่อยู่ล่างสุดลง แล้วเราจะหยิบเส้นถัดไปทับขึ้นมาให้มันเป็น5เส้นนะคะเมื่อมันครบ5เส้นเราจะดึงเส้นที่อยู่ล่างสุดลงนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาทำการสอดนะคะโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ล่างสุดสอดเข้าไปตรงนี้นะคะสังเกตนะคะริบบิ้นก็จะเรียงกันนะคะเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะเราจะสอดจาก ตัวเส้นที่1ไปโผล่นะคะ ถัดมานะคะก็สอดเหมือนกันค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะเส้นสุดท้ายก็สอด ริบบิ้นเราจะเรียงกันไปลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อสอดครบแล้วเราจะค่อยๆดึงนะคะตะแคงก็ได้ค่ะตะแคงค่อยๆดึง ก็จะออกมาเป็นรูปมะพร้าว สังเกตว่า เวลาที่เราทำดอกบัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปส้มนะคะ เกสรที่เป็นทรงรูปส้มแต่ว่า ถ้าเป็นกุหลาบแก้วตัวนี้ก็จะเป็นเกสรที่เป็นมะพร้าวประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะเพื่อนๆต่อมาเราจะทำการสอดเก็บเหมือนเช่นเคยนะคะก็คือข้าม3ช่อง1 2 3ข้าม3ช่องค่ะ บังนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราดึง เวลาที่เราจะสอดอะค่ะก็ให้เพื่อนๆดึงให้แน่นด้วยนะคะ เราทำแบบนี้ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ทั้ง8เส้นแล้วนะคะเราก็จะดึงหลังจากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินออกนะคะเพื่อนๆตัดเลยค่ะ ตัดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ครบเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะก็จะได้รูปเกสรที่เป็นรูปทรงมะพร้าวแบบนี้นะคะต่อมานะคะเราก็จะทำการขึ้นกลีบดอกโดยกลีบดอกวันนี้นะคะเราจะใช้กากเพชรใสนะคะกากเพชรใสความยาวอยู่ที่40เซนติเมตรตัดจำนวนทั้งสิ้น8เส้นนะคะเราก็จะเริ่มทำกันเลยค่ะโดยให้หันด้านที่เป็นกากเพชรใสขึ้นด้านบนนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆสอดเข้าไปข้างล่างที่เราตัด เมื่อสักครู่นี้ค่ะ สอดเข้าไปข้างล่างนะคะสอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ครบทั้ง8เส้นแล้วหลังจากนั้นเราก็พลิกขึ้นมาด้านบนนะคะ พลิกขึ้นมาด้านบนนะคะต่อมาเราจะทำกลีบดอกบัวขั้นถัดไปนะคะให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาลักษณะแบบนี้ แล้วตวัดลงให้เป็นกลีบบัวแบบนี้ค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้ามาตรงกลีบ นี้เลยค่ะ เห็นไหมคะกลีบนี้ นะคะ ปลายริบบิ้นมาโผล่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดึงอันนี้ริบบิ้นต้องพับนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ เราก็ทำเส้นถัดไปเลยนะคะเส้นถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมา แล้วหักเป็นแบบนี้นะคะจับปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะจับปลายริบบิ้นขึ้นมาแล้วเราก็สอด ลงมาแบบนี้เลยค่ะ เราทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะเพื่อนๆ ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาจัดริบบิ้นค่ะ ให้แน่นและก็สวยงามนะคะ ใช้มือดันค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับขึ้นมาเพื่อที่จะสอดเก็บปลายริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ เราสอดข้าม3ช่องเหมือนเดิมค่ะ สอดข้าม3ช่องเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะเราก็ดึงให้แน่นดึงให้แน่นนะคะ เมื่อดึงแน่นเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมานะคะต่อมาเราก็จะทำกลีบบัวชั้นที่2นะคะถัดมาทำเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมานะคะ จับยกขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็บิดนะคะโดยขอบพยายามให้เท่ากันกับขอบตรงนี้นะคะ บิดแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็บิดลงมาลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในช่อง กลีบสีเหลืองเลยนะคะเพื่อนๆสอดเข้าไปค่ะริบบิ้นก็จะมาโผล่ แบบนี้ค่ะ ทำกลีบถัดไปเลยนะคะจับยกขึ้นมา บิดลง แล้วหัก มาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเราก็สอดเข้าไปในตัวที่เป็นเกสรสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ ริบบิ้นบิด บิดเข้าคืนไปก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดเข้าไปสอดยากนิดนึงนะคะเส้นสุดท้าย ประมาณนี้ ครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลองจัดนะคะจัดให้สวยงามตามที่เราชอบเลยค่ะดึงให้แน่น ก็ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็พลิกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเราก็จะมาทำการเก็บ นะคะปลายริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะสอดข้าม3มาเลยค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ เราสอดเส้นที่8แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำกลีบถัดไปเลยนะคะกลีบถัดไปก็คือทำเหมือนเดิมกับกลีบเมื่อกี้นี้นะคะแต่ว่า ตัวนี้สามารถดึงลงมาให้มันเล็กแบบนี้ได้เพื่อที่กลีบของเรามันจะได้สวยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ริบบิ้น สอดอีกแล้วค่ะแล้วก็บิดลงมาเหมือนเดิมนะคะเราก็สอดเข้าไปในกลีบสีฟ้าช่องถัดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะอย่าเพิ่งดึงแน่น ประมาณนี้นะคะถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะพับ สอดผิด 8 เส้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดกลีบบัว ประมาณนี้ค่ะ จัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ครบทั้ง8เส้นต่อมาเราจะทำกลีบสุดท้ายเลยค่ะ ให้ตะแคงแบบนี้นะคะ กลีบนี้จะทำยากนิดนึง เนื่องจากว่ามันวนไปทางซ้ายนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆหยิบยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วบิดเกลียวมาลักษณะแบบนี้ให้ไปด้านซ้าย เมื่อไปด้านซ้ายเสร็จแล้วให้หักปลายลงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการสอดโดยข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดลงในช่องนี้ ช่องนี้ค่ะ กดปลายริบบิ้นนะคะ เพื่อให้ริบบิ้นออกมาประมาณนี้ ทำยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เนื่องจากว่ามันวนซ้าย เราค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ดูอีกทีนะคะ จับนะคะ หมุน หมุนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตวัด ปลายลงมานะคะ เราสอดถัดมาในช่องนี้เลยค่ะ ช่องถัดมาเลย ช่องนี้นะคะเพื่อนๆ สอดเข้าไปเลยค่ะ บังคับให้เขาออกมา เดี๋ยวเราค่อยมาจัดที่หลังก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ วนนะคะ วนแล้วก็หมุน สอดเข้าไปเลยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ดึงให้กระชับเท่าที่เราชอบนะคะ ดึงค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้กระชับ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี้ประมาณนี้กลีบสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็พลิกกลับมา ด้านล่างเราจะไม่สอดแล้วนะคะเราจะไม่สอดแล้วเราจะเก็บแค่ริบบิ้นก็คือตัดปลายริบบิ้น ให้เหลือสักประมาณ3 เซนอย่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการเก็บริบบิ้นเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปในช่องนี้แบบนี้นะคะ ตัดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ตัดให้ครบทั้ง8เส้นแล้วค่อยสอดนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยสอด เก็บ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะสอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กุหลาบแก้วนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามคนละแบบนะคะสีฟ้ากับสีแดงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ